สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตวิธีข้าม Sign in นะครับของ Microsoft หรือของ Microsoft Account นะครับ ซึ่งวิธีเดิมก่อนหน้านั้นจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือวิธีเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือเราต้องใส่อีเมลที่ชื่อว่า test at hotmail dot com แบบนี้นะครับ แล้วใส่รหัสอะไรก็ได้ จากนั้นกด sign in แล้วกดกด next นะครับ ถ้าวิธีวิธีเดิมแบบนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าตัวติดตั้งเป็นตัว Windows สิบเอ็ด Update เป็นเวอร์ชันยี่สิบสาม เอส สอง หรือ ยี่สิบสี่ S S สอง นะครับ จะไม่สามารถทำได้แล้ว อ่าก็ต้องไปใช้วิธีใหม่แทนนะครับ วิธีใหม่ก็คือให้กดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วปุ่ม เอฟ สิบ ครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่งต่อไปนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ oobe oobe backslash bypass แล้วก็ nro นะครับ พิมพ์คำสั่งตามนี้นะครับ แล้วกด enter เครื่องก็จะรีสตาร์ทเองอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็มารอ รอที่หน้าติดตั้งนะครับ มาพิมพ์คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่ง ก็จะสามารถข้ามขั้นตอนการล็อกอินได้แล้วครับ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก็ให้เราพิมพ์อีกคำสั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นคำสั่งสุดท้ายเอาไว้ข้ามล็อกอินนะครับ ก็คือกดเหมือนเดิมครับ กดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ จากนั้นพิมพ์คำสั่งนี้ลงไปครับ ipconfig slash release l e a s e แล้วก็กด enter เลยครับ แล้วกดปิดตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ติดตั้งตามที่เราต้องการนะครับ ก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเราไม่ต้องล็อกอินแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนล็อกอินก็จะถูกข้ามไป แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือถ้าถ้าใช้คำสั่งนี้อินเทอร์เน็ตจะใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็ให้รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้ง ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ โอเคนะครับ พอมาถึงหน้า Windows ที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย จะสังเกตเห็นว่าอินเทอร์เน็ตจะใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะขึ้น no internet access แบบนี้นะครับ ก็ให้ restart คอมพิวเตอร์เลยนะครับ restart หนึ่งครั้งก็อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ นะครับ ก็จะเป็นรูปคอมแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีข้ามขั้นตอนล็อกอินของ Microsoft นะครับ อันนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ